ประจำปี 2557 ของจังหวัดลำปางในครั้งนี้ คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2000 การประมงแห่งชาติในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักสำคัญอาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างอเนกอนันต์ได้จากสัตว์น้ำในการดำรงชีพ การจัดงานในครั้งนี้เพื่อปลุกกระแสให้เกิดความร่วมมือ ได้ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ การลักลอบทำการประมงโดยวิธีผิดกฎหมาย การทำการประมงในฤดูปลามีไข่ การใช้สารเคมีเพื่อทำการเกษตร การระบายน้ำเสียจากเสริมสายทุกท่าน สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยในวันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 500,099 ตัว ซึ่งได้รับการสนับสนุน
บ้านขึ้นเลยครับ ครับ หับแล้วยืนก่อนเนาะ ครับเข้าแถวข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านประธานอยู่ตั้งกลาง
เอกสาร ประมงนะครับจึงจะ เอาไปไว้ที่โรงเรียนนะครับ
นะครับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาป่าไม้ ครับเสร็จแล้วเชิญบันทึกภาพครับพร้อมกับท่านประธานนะครับ
ระดับจังหวัดระดับอำเภอและท้องถิ่นและประชาชนนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานก็รับไว้นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อเห็นแก่กระเทียมนะ การนี้ไป3 ปีแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ เรา มีความตั้งใจดีนะครับวันนี้เราทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอก็กรุณาพูดว่าน้ำเพิ่มขึ้นมา
ข้างหน้าเลยเนาะ
หัวราชการ
ข้างหน้ามันน่าจะ
บ้าน
กันปลาไว้
นักเรียนนักศึกษารวมทั้งพี่น้องประชาชนตำบล
ของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางท่านเริงณรงค์ ลียวัฒน์ ครับ NBT นะครับแล้วก็ไทย PBS นะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลังจากที่ปล่อยป่าแล้วนะครับ ผู้มีรายชื่อต่อไปนี้ท่านจะร่วมพันเอกสุรพลพงษ์แสนนะครับ พงษ์แสนนะครับขอไปครับ ท่านประธานหอการค้าครับท่านอนุวัฒน์ภูวเศรษฐ์ ท่านประธานและผู้มีเกียรติ15ท่าน นะครับร่วมปลูกป่านะครับให้พยุงมีเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพ่อแม่พี่น้องห้ามได้เน้อครับ
ป่าตรง เก็บ ยัง
ท่านจะได้เกยน้ำแล้วมันจะตลก
เออ บ่ต้องแกะดึงเลย ดึงเลยครับ ดึงถุงเลย
ขอบพระคุณทุกท่านครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
เขาบ่ฮู้เขาเออ ลุงอ๊อบลุงอ๊อบ
ครับในขณะนี้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันปล่อยป่าครับท่านประธานในพิธีครับ
ถุงแค่
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมคณะได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนา ป่าไม้ตามแนวพระราชดำริบ้านแม่ต๋ำนะครับ
จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับรับประทานอาหารกลางวันพ่อ ครับตอนนี้ให้ผู้นำชุมชนเนอครับ5,000 ป่าก่อน